สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมโจ๊บนะครับ แล้วก็ผมห่างหายกันไปนานเลยนะครับก็สักพักหนึ่งเลยประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์มั้ง ก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์เลย เรียกว่าไม่ไลฟ์เลยดีกว่า แล้วก็คลิปก็ไม่ค่อยลงเลยนะครับ ก็โอเค ตอนนี้ผมก็กลับมาแล้วนะครับ ก็เรียกว่าตอนนี้สภาพจิตใจอะไรต่างๆ ก็โอเคขึ้นเยอะมากๆนะครับ เราก็จะกลับมาสู่โลกแห่งความจริงของเรานะฮะ <laughs> โอเค อันนี้ก็โหลด patch กันมานะครับ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมแบบที่ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะเล่นกันไปแล้ว แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่เคยเห็น ยังไม่เคยสัมผัสเนี่ย ต้องลองนะ เพราะผมเห็นแล้วมันเป็นเกมที่มีธีมที่น่าสนใจมาก ออกคล้ายๆกับเกมแบบดูรันโก้อะแต่เกมนี้ก็เหมือนกันคล้ายๆกันแต่ว่ามีมีซอมบี้ด้วย มีไดโนเสาร์สามารถที่จะไปเอาไดโนเสาร์มาจับขี่ได้นะครับ ฝึกฝนได้นะครับ craft คง craft ของสร้างเมืองหมู่บ้านอะไรอย่างนี้ได้นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่มีคอนเทนต์น่าสนใจมากๆ ที่จะมาแข่งกับดูรันโก้เลยทีเดียว คือดูรันโก้เนี่ยมันช้ามากนะครับของนิกซอนคือแบบโอ้โหนี่มันมันเมื่อไหร่แล้วนะครับ คือช้ามากไม่รู้ทำอะไรอยู่นะครับ ก็ <laughs> เดี๋ยวเกมอื่นก็จะแย่งตลาดกันไป ก็ซวยกันไปนะครับช้าแบบนี้ โอเค และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Fallen World Jurassic Survival นะฮะ ก็เล่นกันพร้อมกันเลย คือแบบผมก็เริ่มเล่นมาแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับ ไม่รู้เป็นไงเหมือนกัน แต่ดูจากภาพแล้วก็ก็ดีนะครับ ก็งานดีเหมือนกัน เลือกผู้หญิงแล้วกันนี่แหละครับ ผมว่าก็ใช้ได้อยู่ แรนดอมชื่อไป ไม่ซีเรียส โอเค ก็ปรับปุ่มก่อนนะครับ เรียบร้อย ปรับปุ่มร้อยเดินไป โห ใช้เดินอย่างเงี้ย <laughs> โอเค ดูซิจะเจออะไร โห ดูเทคโนโลยีขั้นสูงจังเลย อุ๊ปส์ นี่เหมือนดื่มน้ำใช่ไหม เรียบร้อยครับ น้ำ คือข้างบนไอคอนที่ขึ้นมาตรงนี้ก็เหมือนกับมัน มันออกแนวแบบ หิว อะไรเงี้ยนะครับ ออกข้างนอกแล้วตอนนี้ ตกใจเกิดอะไรขึ้น อ๋อ เจอไดโนเสาร์ด้วยนะครับ ไดโนเสาร์ก็กัดซอมบี้เหรอ <laughs> คือซอมบี้ก็น่าจะจะจู่โจมไดโนเสาร์เหมือนกันนะ หรือเปล่า ผมว่าต้องเป็นงั้น คือ คือถ้าเกิดมัน มันรวมพวกกันมันก็แปลกเกินไปแล้วใช่ไหม ที เร็กซ์ มานะ โอ้ นี่ นี่วิ่งแล้วเหรอเนี่ย เอื้อม โอ้โห โอ้โห อือหือ โอ้โห ปิว ปรับภาพนะครับ อันนี้เป็น Super เอช ดี นะครับ ผมก็ใช้อันนี้เลยแล้วกัน พอเกิดเครื่องไหวก็จัดไป โอเค มีคนมาช่วยเรานะฮะ โอ้ ภาพนี้ก็มอง มอง มุมมองนี้ก็ใช้ได้นะ เหมือนดูรันโก้เลยอะ ผมว่าเกมนี้เข้ามาก็เผลอๆไปตีตลาดแทนดูรันโก้นะฮะ <laughs> ดูรันโก้มันช้า จะว่าไงดีอะ เมื่อไหร่จะมาสักทีนะ อึ๊ส โอ้ แหมได้เดินวะเนี่ย โอเค มันเดินออโต้เดินตามเว้ย เชด มีบงมีบ้านเรียบร้อยแล้วเหรอ ซอมบี้ มาเลย มาอึส อืมอืมอืม อึสอือโอ อืมอือ มันก็ตีเราได้อยู่วะ ได้รับหนึ่งร้อย อี พี เก็บ อี พี แบบนี้โอเคแล้วก็ห้องต่อไปก็มีซอมบี้ โห อยู่ชีวิตลำบากมากนะครับคือชีวิตคือแบบ คือจะต้องมา มาอยู่ในโลกแบบที่ว่าต้องมีทั้งซอมบี้แล้วมีทั้งไดโนเสาร์เนี่ย <laughs> ภัยแค่ไดโนเสาร์ก็ก็มากพอแล้วนี่มีซอมบี้อีกนะครับพอมีซอมบี้แล้วไดโนเสาร์ก็ลำบากอีกนะครับ เราเนี่ย <laughs> โอ้โหแบบสุดๆ เป็นโลกที่โคตรอยู่ยากเป็นการแบบ mix รวมหลายรสชาติรวมกันด้วยกันไม่รู้คิดอะไรอยู่ เหมือนกับใส่มาให้เยอะไว้ก่อนอะไรเงี้ย เฮ้ยชุบ repair เหลืออีกอันนึงตรงไหนเนี่ยตรงนี้ ชึบ โอเคเริ่มสมบูรณ์แบบ แล้วก็นี่เขาให้เราเนี่ย ไปไปหาอะไรหิน ชึบ อ๋อมัน auto ได้ด้วยเหมือนกันนี่หว่า คือถ้าเรากดไปเอาไม่ได้ไม่ได้เมื่อกี้มันแค่กดเหมือนเก็บนะครับมันก็เดินเองผมก็ตกใจนึกว่าเดิน auto ชึบเออ เกมเกมที่โอเคดีนะ ผมว่าเล่นๆไปก็รู้สึกว่าก็ก็ดีนะครับรู้สึกก็ดีอยู่ตอนเนี้ยถ้าตอนนี้นะ นี่ครับขวานมาแล้วเราจะขวานไปตัดต้นไม้แน่นอน เรียบร้อยโค่นต้นไม้นะครับ เออ โหต้องกดเองกับหมีเหรอ กดค้างได้ไหมได้ ถอนกี่ต้น อึส ต้นกล้วยด้วย <laughs> ผมชอบบรรยากาศแบบนี้นะผมว่ามันดูสวยดีมันดูแบบว่าดูธรรมชาติอะใช่ไหมแบบบ้านแบบฟางๆมีต้นต้นกล้วยเงี้ยรู้สึกว่ามันมันมันใกล้เคียงกับกับกับไทยดี <laughs> อยู่ในป่าไอ้ดง อืม อืม พื้นเขาทำดีเนี่ยคือพื้นแบบ แบบรายละเอียดมันดูแบบสวยดีนะ อืม จากผมเล่นผมรู้สึกว่ามันก็โอเคไม่แพ้ดูรันโก้นะต้องดูระบบระบบแบบเยอะกว่านี้นะครับว่าโอเคแค่ไหนอันนี้สร้างแล้วเหรอโอ้ไวมาก นี่ปูพื้นที่นะปูปูปูก็คือเราไปคราฟของเอาหาหินหาไม้แล้วก็มา อย่างเงี้ยครับก็เล่นไม่ยาก การสอนเขาก็ดูครบดีนะ ชึบนี่สร้างเป็นบ้านปิดปึ๊บ นี่เราคราฟอะไรวะเมื่อกี้ไม่ไม่ได้มอง กลับไปคุยต่อ ชึ่งโห มาเขาเดินนำโหตัวติดกันเลยนะ เจออะไรเจออะไรดูเหมือนจะเป็นไดโนเสาร์หรือเปล่า จะเป็นตัวอะไรวะ ชึบ อันนี้ repair ไอ้ไม้อย่างงี้ อันนี้น่าจะก็กันได้ทั้งไดโนเสาร์ทั้งซอมบี้นะ ได้หมด ดูแล้ว อึส repair มา ตัวจะเข้ามาก็มา มา เอาซอมบี้มาเว้ย ซอมบี้เนี่ยไม่ค่อยน่ากลัวนะครับ ผมเกลียดไดโนเสาร์มากกว่า ผมรู้สึกว่าซอมบี้มันก็ยังช้าๆอยู่ อือ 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 ตายมันตายเองนะฮะ พอตัวใหญ่เนี่ยก็จะยากแล้ว อือ อืม งั้นเราโจมตีได้เหรอ มันจะ เอ้า มันตีกำแพงเหรอ โอ้ย โอ้โห ตีเรานี่ว่ะ โอ้เชี่ย อืม เพื่อนเรามีปืน ปืนน่ะแรง <laughs> ดูมันยิงดิ โอ้ ซอยสบายเลยครับ ปุ๊ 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 เรียบร้อย เก็บของ ใช่ไหม เอ้ย ชึบ เอ้ย ซอมบี้ อ๋อ ไม่ เพื่อนเราโดนกัดแน่นอน ตายแล้ว เพื่อนโดนกัดนะครับ จบเลย ผู้ช่วยชีวิตต้องมาเจอพบเจออะไรแบบนี้ เรียบร้อย เราต้องเก็บสมุนไพรเอาไว้แก้ แก้บาดแผลหรือเปล่า น่าจะใช่ ชรึบ เรียบร้อย <laughs> ก็อยู่ง่ายดีนะ <laughs> โอ้โห ไป ไปต่อ น่าจะเข้าบ้านนะครับ ตัวละครเราดูน่ารักมากเลยนะ ผมรู้สึกว่า เออ ชอบอะ ชอบนางนะฮะ ดูสวยดี นี่แหละนางเอกที่แท้ทรู ชึบ แต่พอมาเป็นโมเดลอย่างนี้แล้วแบบ ว้าย ที่ทำอะไรต่อ ก็จุดไฟ โอเค อืม แล้วก็ใช่เนี่ย คอมโบกับทำอาหาร ทำ ทำอาหารเหรอ กับอันนี้เหรอ เชื้ออะไรเนี่ย ทำอาหาร อ้อ อันนี้เป็นประกาศเกี่ยวกับ World นะครับ ก็เป็นเหมือนแชท World นั่นเองน่าจะใช่ นี่เขาจะบอก แล้วก็มีข้อความจากระบบ แล้วก็ทีมเราอะไรอย่างนี้ อืม โอเค ก็มีแชทพูดคุยด้วยจะได้ไม่เหงา ตรงนี้สร้างอะไรสักอย่าง เหมือนจะเป็นไร่หรือเปล่า เหมือนกับน่าจะเป็นเออเพาะปลูกนะครับ นี่ซีดเมล็ดพันธุ์ แล้วกดแล้วอ่ะ อ๋อ ต้องกดแบบดับเบิลคลิกหรืออะไรพวกนี้เหรอ บรึง เกิดอะไรขึ้น ไม้ก็เหรอ มันมาก็เหรอ เอ้า ไม่นะเพื่อน ไม่นะ เอ่อ กูฆ่า <laughs> ฉันต้องคิว ขอโทษนะ แต่ว่าเธอเป็นซอมบี้ไปแล้ว อือ อืม อืม ขอโทษแต่เธอเป็นซอมบี้ไปแล้ว อืม ทำไงได้อะ มันจำเป็นจริงๆนะครับ ต่อให้เป็นคนรักก็เถอะ แต่ว่าถ้าเป็นซอมบี้แล้วเราควรจะจบ จบ จบพวกเขาเถอะ ผมรู้สึกว่าควรจะเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าผม ผมคิดว่าผมอาจจะยอมไม่ให้เธอกัด แล้วผมก็เป็นซอมบี้ด้วย แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จัดการเธอซะ รวมถึงตัวเองด้วย อะไรเงี้ย ผมว่ามันก็ดูแบบ ไม่รู้สิ แต่ว่าความรู้สึกตอนนี้คือเป็นอย่างนั้นอะ <laughs> ชิป ความรู้สึกคนที่เพิ่งอกหักมาด้วย โอเค เราเจอไดโนเสาร์กำลังนอนป่วย หรือนอน หรือนอนเฉยๆ เราจะเข้าไปเอามาเป็นสัตว์ขี่ใช่ไหม ผมว่าเป็นไปได้ว่ะ ให้อาหารด้วยว่ะ ดูดิ เนี่ย แล้วมันก็กลายเป็นไดโนเสาร์ของเรา โห แม่ง โคตรง่ายนะครับ ตั้งชื่อด้วย ตั้งชื่อว่า นิก เออ ไม่เอา เอาเป็น เอ็น แล้วกัน อืม ชื่อเหมือนเพื่อนแถวบ้านนะครับ นั่นแหละให้เป็นเป็นทาสบริษัทขี่ แล้วก็ โอ้ เรามี skill ขึ้นมาเยอะเลยเนี่ย ตามกูมาเอ็น ไกด์นำทางกดไปก็จะมีบอกให้เราไปไหนนะครับ โอ้โห ทาง ดูสิ โอ้ย ซอมบี้ ซอมบี้ อึ๊ส ท่านี้นะ อือหือ ฟาดท่านี้ เป็นท่าโจมตีแบบพิเศษแบบฟาดแบบด้วยความรุนแรงน่าจะใช่ อึ๊ส อ้อ อือหือ ดูสินะ ดู ดูพลังของไดโนเสาร์หน่อยสิว่าจะเด็ดแค่ไหนนะครับ นี่ อึ๊ส อืม ฟาดในความรุนแรงของ อี พี ขึ้นด้วยไดโนเสาร์เรานะครับ ฝึกได้ งี้ งี้แจ่มเลย นี่ก็มีไดโนเสาร์เจ๋งๆที่เราอยากจะได้มา ก็น่าจะได้นะ อืม อยากจะล่อทีเล็กซะเลย ได้ไหม ให้อาหารด้วยนะครับ เรียบร้อย เออ แค่ให้อาหารแค่นี้มันก็เป็น เป็นสัตว์เชื่องของเราแล้วมันง่ายมาก <laughs> โอ้ นี่อะไรเนี่ย รูทเก็บของ take all ชึบ แล้วก็เมลไม่มีอะไรมาให้เรา เลยสักนิดเดียว โคตรงก นี่อะไรเนี่ย เป็น quest ภารกิจ โอเค รับ โอ้ ดูเหมือนกับว่า โอ้โห ผมว่าแม่ง เดี๋ยวมันจะเริ่มออกอากาศแน่นอนนะครับ คือเดี๋ยวจะเริ่มแบบมีแบบเหมือนแบบเป็นหุ่นยนต์ได้ เป็นลงเป็นเหล็กดูดิ เอ้ย มึงดูดิ ข้างหลังมันดูเหมือนใส่เหล็กนะครับ มันไม่ใช่แบบเกิดจากธรรมชาติอะ คือไอ้ตัวเนี้ย ข้างหลังมันก็จะงอกๆแหลมๆอยู่แล้วใช่ป่ะ แต่ว่าไอ้เหล็กเนี่ยมันต่อต่อเติมหรืออะไรของมัน ไม่แน่ใจนะครับ อืม แปลกมาก โอเคก็ Gameplay ของเกมก็มีประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจก็สามารถที่จะกดดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปหรือว่าพิมพ์ชื่อเกมลงไปใน store ได้เลยนะครับ เพราะว่าเกมนี้มันไม่ได้ต้องมุดโซนอะไรแล้วนะฮะ โอเค ก็ขอให้สนุกกับเกมนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตาม StepPLAY แล้วก็ผมไปด้วยกันยาวๆนะครับ ผมก็ตอนนี้ก็ใจชื้นขึ้นเยอะ แล้วก็ได้รับกำลังใจจากหลายๆคนมาเยอะเลย เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้กลับมาสู้ชีวิตต่อนะครับ โอเค ฝากติดตามกันไว้ด้วย สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ